โดยส่วนตัวผมเป็นกำลังใจให้กันจอมพลังนะเขานี่เหนื่อยนะต้องออกไปอยู่หน้าแนวไปเสี่ยงลูกปืนไปทำพวกอีช่างติติอย่างเดียวแซะอย่างเดียวแกวะอย่างเดียวคุณทำอะไรบ้างวะทำไมไปแตะกันเพื่อเรียกกระแสเรียกเรตติ้งเรียกยอดคนดูไม่เข้าท่าโดยส่วนตัวผมนะเขาถึงมีคำสุภาษิตโบราณว่าทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินแล้วผมจะบอกกันจอมพลังนะครับสุจริตใสคือเกราะกำบังทองก็คือทองใครจะใส่ร้ายป้ายสีใครจะเอาไฟมาเผาเอาขี้มาทาอย่างไงถ้าเราเป็นทองมันก็จะเฉิดฉายและเขาจะชื่นชมเราขอให้ทำความดีต่อไปคราวนี้มาพูดเรื่อง คุณกันจอมพลัง นะครับ คุณกันจอมพลัง ตอนนี้ มรสุมเข้าคุณกันจอมพลัง นะครับ มี คนมา จิกมาคุยมาเขี่ยคุณกันจอมพลัง ผมเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับ โดยส่วนตัว ผมเป็นกำลังใจให้กันจอมพลังนะ คุณกันจอมพลังคุณบุ๋มปนัดดานะครับแล้วก็ ไอ้มูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน รวมทั้งพี่น้องประชาชนอีกหลายๆท่านนะครับ ที่ช่วยกันบริจาค ยางรถยนต์ ช่วยกันบริจาคเงิน เข้าไป ไปสร้าง บังเกอร์ ไปสร้างถนน ไปสร้างกำแพง ผม ถือว่า พวกเรามีเลือดรักชาติ โดยเฉพาะคุณกัน คุณบุ๋ม ปนัดดา เป็นจิตอาสาชุดแรกๆเลยครับ ชุดแรกๆที่เข้าไปเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง ที่ เป็นกำลังใจให้แก่ทหาร โดยเฉพาะเขตกองทัพภาคที่2ก่อนที่จะมีการปะทะกัน สงคราม5 วัน ถ้าทหารรองงบประมาณ ยากครับ ยาก งบประมาณกว่าจะจัดซื้อจัดจ้างกว่าจะอะไร แต่ได้กันไปกันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ คุณบุ๋มปนัดดาเป็นดาราเป็นพิธีกร โดยเฉพาะคุณบุ๋มเนี่ยเขาทำมาเป็น10 ปีแล้ว คุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย มูลนิธิอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่งเด็กยากไร้เรียนจนจบแพทย์มากี่คนนะครับ มันก็ถือว่าเขาเป็นศูนย์รวม เป็นตัวแทนพวกเราอ่ะพวกเราอาจจะบริจาคกัน50 บาท100 บาทตามอัตภาพของพวกเรา เขานี่เหนื่อยนะ ต้องออกไปอยู่หน้าแนวนะครับ ไปเสี่ยงลูกปืนกับเขาด้วย ไปทำ ไอ้พวกอีช่างตินี่ พวกอีช่างตินี่ ติอย่างเดียว แซะอย่างเดียวแกวะอย่างเดียว ถามว่า พวกคุณทำอะไรบ้างวะ ทำแบบคุณกันคุณบุ๋มเขาบ้างหรือเปล่าวะ เหมือนนักมวยอ่ะมันต่อยอยู่บนเวทีอ่ะต่อยเกือบตายนะครับ ต่อยเกือบตาย ไอ้เฮียนี่นั่งดูตั๋วก็ไม่ได้ซื้อตั๋วฟรีด้วยนะครับแตะเพื่ออะไรครับทำไมไปแตะกันเพื่อเรียกกระแส เรียกเรตติ้งเรียกยอดคนดู ผมว่าไม่เข้าท่า โดยส่วนตัวผมนะ ผมว่าไม่เข้าท่าหนึ่ง สถานการณ์เลากับกัมพูชามันยังไม่จบสิ้น ยังคุยภาษาคนกันไม่รู้เรื่อง คนไทยต้องไม่ทะเลาะกัน นะครับ คนไทยต้องไม่ทะเลาะกัน มีอะไรต้องรักกัน มีอะไรเราก็บอกไอ้เหี้ยนี่ไปบอกออกสื่อ เรียกกระแสผมไม่เห็นด้วยครับ เลิกทะเลาะกันเถอะครับ กันจอมพลังกับบุ๋มปนัดดาทำต่อไป ทำต่อไปนะครับทำต่อไป นะครับ มีอะไรเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เราเนี่ย แค่พูด แค่เตือนแค่บอกกันเบอร์โทรศัพท์เขาก็มีก็โทรไปบอกกัน นะครับบางทีลิเกมันไปเล่นเราเป็นคนดูเนี่ยบางทีมันก็ลำผิดบทบ้าง นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณแม่ทัพภาคที่2กับท่านผบ.กองกำลังบูรพาพลตรีเบญจพล ที่ออกมาชี้แจง และก็ให้กำลังใจคุณกันจอมพลัง เขาเป็นแนวหน้าเรา เขาเป็นแนวหน้าเราไม่ว่าจะจัดมวลชนไม่ว่าจะจัดกิจกรรมไม่ว่าจะรวบรวมเงินทองทรัพย์บริจาค จากพี่น้องประชาชนคนไทยไปถึงมือทหาร เร็วที่สุด นะครับ ไอ้กันอย่าเพิ่ง ท้อใจนะคือผมมองกันเนี่ยมันก็รุ่นลูกนะครับเขาก็ยังเด็กนะครับ และมันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เขาถึงมีคำสุภาษิตโบราณว่า ทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน นะครับ ถามว่า ไอ้ที่เขาสงสัย เราก็ชี้แจง ได้ ก็บอกแฟร์ๆนะครับบอกแฟร์ๆได้นะครับ บางคนเขาก็ สงสัย ว่าเอ๊ะ มันได้ยอดเงินบริจาคไปเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับ เคยมี สื่อ ดังระดมเงินช่วยน้ำท่วม ผมยังโทรไปแนะนำท่านบอกท่านครับต้องขึ้นยอดเลยครับว่าบริจาคเท่าไหร่ผมก็บริจาคไป1,000 บาทตอนนั้นนะผมก็อยากจะเห็นยอดผมคือถ้ายอดมันไม่ใหญ่เขาไม่ได้ขึ้นทีวีประกาศว่าคนนั้นบริจาคเท่าไหร่คนนี้บริจาคเท่าไหร่นะครับ แต่เราบริจาค1,000เนี่ย เราก็เมื่อก่อนมันไม่มีโอนกันทางไอ้นี่นะทางออนไลน์นะครับต้องไปโอนธนาคารนะครับ ไปโอนเนี่ยเราก็เก็บใบเสร็จเขาไว้นะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเงินบริจาคเราถึงไหม เขาเอาไปทำเนี่ย เอาไปสร้าง ตรงนั้นไปทำตรงนี้มันหมดเงินไปเท่าไหร่ก็ชี้แจงดีแคลร์ได้ครับชี้แจงได้แดงๆนะครับแล้วผมจะบอกกันจอมพลังนะครับ สุจริตใสคือเกราะกำบัง ทองก็คือทอง นะครับใครจะใส่ร้ายป้ายสีใครจะเอาไฟมาเผาเอาขี้มาทาอย่างไง ถ้าเราเป็นทอง มันก็จะเฉิดฉายจะขึ้นรูปพรรณและเขาจะชื่นชมเราเขาจะมาใส่คอเราจะมาทำแหวนนะ ทองก็คือทองนะครับเพราะนั้น ขอให้ทำความดีต่อไปนะครับทำความดีต่อไปนะครับแล้วขอให้คนไทยนะครับไม่ว่าคุณกันคุณไอซ์หรือว่า อีกหลายๆท่านนะครับ ที่ ต้องการ จะตรวจสอบกันเนี่ยนะผมว่าขอให้รักกันนะครับตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้นะครับแต่ว่าพอไปโหมประโคม สื่อ เขมรมันชอบใจครับคนไทยเริ่มทะเลาะกันนะครับและไอ้กันจอมพลังโดนฟัดเข้าไปอย่างเงี้ยเขมรแม่นั่งหัวเราะชอบใจเลย เหมือนกับเราเนี่ยพอพลโทมาลี เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะพวกเราก็จะชอบใจ ตอนนี้เรายังทะเลาะกับเขมรอยู่นะครับพวกเราคนไทยถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ แนะนำน้องเขา บอกเขานะครับถ้าเป็นวัยเดียวกัน เด็กๆด้วยกันนะครับก็ประสานทางข้างบอกกันเอาผลประโยชน์ของประเทศไทยเป็นที่ตั้งก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราจัดการกับเขมรเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณจะมีปัญหาผมจะไม่ออกมาห้ามเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและคุณกันจอมพลังนะครับ ให้เดินหน้าต่อไปนะครับ